โห ร้านนี้มีแต่หนังสือเก่าๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ใช่แล้วล่ะแล้วความรู้หลายๆเรื่องก็หาจากอินเทอร์เน็ตไม่ได้หรอกนะต้องหาจากหนังสือเก่าพวกนี้แหละ
ปู่คะแผนที่อันนี้มันประเทศไทยหรือเปล่าคะ
หืม
หนูว่ามันคล้ายๆนะคะ
หืม อืม
โห
หืม
เธอนี่นะทำท่าเหมือนรู้ไปทุกเรื่องแต่แค่แผนที่ยังไม่รู้จัก ใหญ่ขนาดเนี้ยมันจะใช่ประเทศไทยได้ไงเล่า
อืม หืมใช่ นี่แหละประเทศไทยละ
ครับ
สมัยต้นรัชกาลที่ห้าสยามเรามีอาณาเขตอย่างที่เห็นนี่แหละตอนนั้นในหลวงรัชกาลที่สี่และรัชกาลที่ห้าต้องรับมือกับการล่าอาณานิคมของชาติตะวันตกที่ยึดดินแดนรอบๆสยามไปหมดแล้ว ในหลวงรัชกาลที่ห้า ทรงเร่งปรับปรุงทุกๆด้านของประเทศที่เป็นจุดอ่อนทรงพัฒนากองทัพสั่งสมอาวุธแล้วก็ปรับปรุงป้อมค่ายต่างๆที่ปากน้ำก็มีทั้งป้อมพระจุลและป้อมผีเสื้อสมุทรเพื่อเตรียมรับมือกับทัพเรือของต่างชาติที่อาจจะบุกเข้ามา แต่มันก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้ชาวไทยต้องเจ็บช้ำเหตุการณ์นั้นเรียกว่าวิกฤตการณ์รศหนึ่งร้อยสิบสอง
ฮะ เกิดอะไรขึ้นล่ะคะ
ตอนนั้นฝรั่งเศสอยากได้ดินแดนทางฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงที่เป็นประเทศลาวในทุกวันนี้เพื่อเป็นเส้นทางขึ้นไปยังประเทศจีน พอเราไม่ยอมฝรั่งเศสจึงส่งเรือรบเข้ามา
โห แล้วสู้กันไหมครับ
ขอโทษด้วยนะครับ ร้านจะปิดแล้วครับ
อ๋อครับเอ่อเอางี้เด็กๆเดี๋ยวไปฟังกันต่อที่บ้านแล้วกัน
อย่าบอกนะว่าจะไปดู มันอันตรายนะ
ก็จริง งั้นอย่าไปเลย
แต่ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวฉันจะดูแลนายเอง
ว้าย ตะวันนี่มาที่ไหนเนี่ย
หรือว่าจะเป็นป้อมพระจุลจุดที่สู้กับฝรั่งเศสตามที่ปู่เล่า
ป้อมพระจุลจอมเกล้า สมัยรัชกาลที่ ห้า พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก
ดูที่ผนังสิต้องเป็นรอยปืนใหญ่แน่ๆเลย
แสดงว่ายิงกันจริงๆด้วย
อุ๊ยตรงโน้นมีเรือจมอยู่ด้วย
เฮ้ยนั่นเรือของใครอ่ะของไทยหรือว่าของฝรั่งเศส
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วตกลงสู้กันเป็นยังไงเนี่ยโอ้อยากรู้อ่ะตกลงสู้กันยังไง
ฮะ
อืม เรือที่จมอยู่เป็นเรือของฝรั่งเศสนะ
แสดงว่าเราชนะใช่ไหมครับ
เปล่าหรอก ลำนั้นเป็นแค่เรือนำร่อง แต่อีกสองลำที่ตามมาเป็นเรือรบมีอาวุธทันสมัยมาก ทำให้เราต้านไม่อยู่ต้องปล่อยให้ผ่านไปจนถึงบางกอก และในที่สุดในหลวงก็ต้องยอมยกดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงให้ตามที่ฝรั่งเศสเรียกร้อง
อืมทุกคนต้องเสียใจมากแน่ๆเลย
แต่ข้าคิดว่าในหลวงตัดสินใจถูกต้องแล้วนะ มันเหมือนกับแขนของข้าเนี่ยแหละ ถ้าไม่ยอมตัดทิ้ง เชื้อโรคก็จะลามจนตัวต้องตายการตัดทิ้งถึงจะเสียแขนไปแต่ชีวิตก็ยังอยู่ ทรงยอมเสียดินแดนส่วนน้อยเพื่อรักษาส่วนใหญ่
ในหลวงรัชกาลที่ห้าตัดสินใจยอมเสียแผ่นดินส่วนน้อยเพื่อรักษาแผ่นดินส่วนใหญ่ไว้ให้พวกเราจนถึงทุกวันนี้ ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวในแผนที่นี้ที่ไม่ตกเป็นเมืองขึ้นฝรั่ง น่าภูมิใจจัง
ปู่เคยอ่านเจอว่าสมัยรัชกาลที่ห้าในหลวงเสด็จประพาสไปยุโรปด้วยเรือตอนนั้นต้องใช้เวลาเป็นเดือนๆเลยนะกว่าจะถึง
ไปดูของจริงเลยดีกว่า
ดูสินี่เรืออะไรเนี่ยโห
พวกเองเป็นใครเนี่ย
เฮ้ย
มาขโมยของหรือเปล่า
เปล่าเปล่าครับคือพวกผม